ตั้งแต่ทำกับคุณหมอมารู้สึกว่าแต่งตัวง่ายขึ้น ดดูดีขึ้นนะคะเวลาแต่งหน้ามาค่ะจะดูดีขึ้น พี่เลียงค่ะมาทำจมูกค่ะคืออันเก่ามันเอียงค่ะไปทำมาตั้งแต่ปีห้าสิบแล้วมันเอียงแล้วก็ไม่ถูกใจมันมันไม่โด่งอะค่ะชอบที่รีวิวอะค่ะมั่นใจ <laughs> มั่นใจคุณหมอค่ะก็เลยเข้ามา สวัสดีค่ะพี่ชื่อเลียงนะคะเคยทำจมูกมาตั้งแต่ปีห้าสิบเนาะแล้วทีนี้มันก็สั้นแล้วก็เอียงค่ะก็เลยอยากมาแก้กับคุณหมอชัดเพราะว่าพี่เห็นรีวิวตอนพี่ไปทำมาที่กรุงเทพนะคะปีห้าสิบเขาก็ไม่ได้แนะนำอะไรก็ไปทำก็เขาก็ทำให้เลยไม่เหมือนคุณหมอชัด แกแนะนำดีค่ะคือแกก็อธิบายแกก็แนะนำว่าต้องแก้ต้องทำใหม่ถึงจะสวยอย่างเงี้ยทำจมูกแล้วก็ตอกฐานตัดปีกแล้วรองปลายด้วยก้นกบผลที่ได้ก็คือดูดีแล้วก็สวยเพื่อนก็ทักว่าสวยกว่าเก่า <laughs> ปลายมันเอียงคุณหมอก็มาปรับโครงให้ค่ะตรงแล้วค่ะบรรยากาศในห้องผ่าตัดเหรอคะดีมากค่ะไม่เจ็บเลยค่ะเพราะว่าคุณหมอแกมือเบามากบวมอยู่ประมาณ สองสาม วันค่ะแทบจะไม่บวมเลยทำตัวได้ตามสบายเลยค่ะไม่รู้สึกลำบากเลยค่ะหลังที่แก้จมูกมาโดนน้ำได้อาบน้ำได้ตามปกติเลยค่ะคุณหมอก็แกก็ดีมากเพราะว่าแกรู้ว่าจุดไหนที่พี่ต้องต้องการที่จะทำเพราะว่าคุณหมอคนเก่าเขาเขาไม่ได้แนะนำอะไรพี่แล้วพี่ก็ไม่รู้ตรงนั้นแล้วมาหาหมอชัดแกก็แนะนำตรงที่ว่าต้องทำยังไงถึงจะสวยแล้วต้องแก้แบบไหนแล้วคุณหมอก็แนะนำให้แก้รูปทรงแบบนี้ค่ะเพื่อนที่รู้จักที่ทำงานเขาก็ชมว่าสวยขึ้นอันเก่ามันจมูกสั้นพอทำทำมาก็รู้สึกว่าเออดูดีขึ้นสวยขึ้นไปทำที่ไหนมาเดี๋ยวแนะนำเราด้วยนะอย่างนั้นอย่างนี้